สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทวมประถมครับ วันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มารีวิวและลองขับเจ้านี่ครับ Toyota Revo ในรุ่น Smart Cab เกียร์ manual เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเทอร์โบ 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตร และไม่ได้มีแค่เจ้า Revo อย่างเดียวนะครับ ที่ผมจะมาลองขับนะครับ เพราะวันนี้ผมอยากจะมาลองในเรื่องของฟิล์มกรองแสงด้วย เพราะวันนี้ทางฟิล์มกรองแสง Hikool เซรามิก Black Edition นะครับ เห็นทึบๆแบบนี้กรองแสงเป็นอย่างไรวิสัยทัศน์เมื่ออยู่ด้านในรถเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาลองกัน เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ Toyota Friendship ถนนลำลูกกานะครับ เพราะที่นี่มีทั้งรถให้ลองขับ และฟิล์มกรองแสง Hikool ให้คุณได้ลองเช่นเดียวกัน Toyota Revo ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น Smart Cab นะเกียร์ manual ยกสูงนะ Prerunner นั่นเอง หน้าตาเป็นตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าขอบกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ และกระจังหน้าเป็นสีดำเงา ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไฟหน้าเป็น Bi LED นะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ แต่ยังไม่มีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า เซ็นเซอร์หลังก็มี เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันด้านหน้าท่านผู้ชม น่าจะคุ้นเคยกับเจ้า Revo โฉมนี้หน้าตานี้ไปแล้ว แต่ไม่มีอะไรครับโลโก้นี้นะครับ มาเป็นโลโก้ขนาดใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีในเรื่องของความปลอดภัยไฮเทคนะ Adaptive Cruise Control ไม่มีเตือนเมื่อรถออกนอกเลนไม่มีดึงให้รถกลับมาอยู่ในเลนไม่มีแน่นอนในเวอร์ชันนี้ในคลาสนี้นะเขาไม่มีพวกระบบความปลอดภัยไฮเทคให้คุณแน่นอน ในส่วนด้านข้างนะครับล้อและยางค่อนข้างจะลงตัวกับลายล้อแม็กนะลายล้อแม็กตัวนี้ผมชอบนะ ผมว่ามันเป็นล้อแม็กแบบ two-tone ที่ค่อนข้างจะลงตัวในความเป็น Revo ใหม่นี้ไซส์ยาง 265 60 R18 นะ ถ้าเป็นตัวรองลงไปนะครับตัว Prerunner รองลงไปขอบ 17 แต่นี่คือขอบ 18 ใช้ Dueler ของ Bridgestone นะครับ ก็เน้นนุ่มนวลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปขับกันดูว่ายางนุ่มแล้วช่วงล่างเขาเป็นอย่างไร ตัวนี้เน้นบรรทุกด้วยเพราะเป็น Smart Cab ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างนะ เป็นลายโครเมียมมามีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในขอบของกระจกมองข้างอยู่แล้ว มีนะครับบันไดด้านข้างแต่ไม่มีราวหลังคาให้นะครับ ให้มาแต่ตัวขอบบันได เพียงอย่างเดียวเท่านั้น มือจับเป็นสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับระบบ keyless นะเปิดปิด keyless อยู่แล้ว แต่เวลาปิดยังไม่ได้พับด้วยไฟฟ้านะครับ แต่คุณสามารถพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้เมื่อคุณอยู่ด้านใน แต่ไม่พับไฟฟ้าออโต้เวลาคุณล็อกรถนะครับ ไม่ได้พับนี่เปิด นี่เปิดและนี่ปิดนะครับ ไม่พับให้ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ มีสัญลักษณ์ Prerunner ให้มาอยู่แล้วนะครับ เป็นสติกเกอร์ให้ขนาดล้อและยางเท่ากับด้านหน้านะ และเบรกหลังเป็นดรัมเบรกไม่ใช่ดิสเบรกไม่มีรุ่นไหนเป็นดิสเบรกนะครับ ในตลาดรถกระบะเมืองไทยหลังดรัมทั้งสิ้น และในส่วนด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกนะเป็น LED แบบ Lightning Guide อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่แล้วในสไตล์ของเจ้า Revo ตัวใหม่อยู่แล้วนะ model year ใหม่นี้เป็นแบบนี้ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วย มีกล้องมองหลังให้ด้วย มีไฟทับทิมนะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ได้อยู่ที่บริเวณตัวเก๋งนะครับ แต่น่าเสียดายอะไรครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีตัวช่วยผ่อนแรงหนักเต็มๆนะครับ แต่ความแข็งแรงเขามาแน่ แต่เขาไม่ให้ตัวช่วยผ่อนแรงมาให้ตัวนี้น่าเสียดาย 860,000นะ ตัวนี้864นะ 8.64 แสนอ่ะ บางทีมันก็ลดอะไรเกินไปหน่อย เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารครับว่าเป็นอย่างไร และไปลองขับกัน เดี๋ยวไปดูกันซิว่าอัตราเร่ง0ถึง100 ของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นอย่างไร แรงบิดเขา 400 นิวตันเมตร เยอะมากๆในตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวรู้กันครับ และนี่คือภายในแคปของเจ้า Revo ตัวนี้ ถามว่ามีความกว้างขวางแบบไหนนั่งได้ไหมก็ต้องบอกว่าพอจะนั่งได้นะ เพราะเขาก็ออกแบบมาระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้เน้นนั่งมากมายนะ แต่ก็พอได้นะครับ เพราะห้องโดยสารตัวนี้มันเป็นหลุมเนี่ยนะท่านผู้ชมมันเป็นหลุมทำให้legroom คุณเนี่ยมีความลึกลงไปนั่งได้ไม่ชันมากนักนะครับ และ headroom ก็ดีนะพอได้พอได้เพราะเขาทำเบาะมาแล้วเนี่ยทำพนักพิงให้มันนิ่มๆอยู่แล้ว เป็นเบาะนิ่มๆอยู่แล้ว แต่ถ้าใครจะเอาไปโดยสารจริงจังแน่นอนครับ ต้องไปติด safety belt ด้วยนะครับ เพื่อให้ถูกกฎหมายนะ ในเรื่องนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย แต่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกตอนหลังนี่ไม่มีให้อยู่แล้ว ไม่มี USB ให้ไม่มีช่องเสียบ USB ให้ไม่มีแอร์อะไร ไม่มีที่เก็บของอะไรให้แน่นอน เพราะเขาเน้นวางของแต่ว่าส่วนใหญ่เราไว้นั่งกันนะครับอ่ะนี่คือด้านท้ายนะ แต่เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันครับว่าเขาพอไปได้หรือเปล่าครับ และตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่ในตำแหน่งของผู้ขับนะในเจ้า Revo ตัว Smart Cab 2.4 เกียร์ manual ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Push Start ด้วยนะ ก็ต้องบอกว่าให้ออปชันมาค่อนข้างที่จะโอเคนะ ในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เดี๋ยวเสียงมันรบกวนนะ ภายในนะ ถามว่าดีหรือเปล่าก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะ เป็นแบบ multifunction เราจะรู้ว่าเขามีออปชันอะไรบ้างก็ดูจากพวงมาลัยได้ ด้านซ้ายนะครับควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงหน้าจอนี้ เป็นหน้าจอที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับใน Toyota ทุกรุ่นให้มาแบบนี้หมดนะหน้าจอนะครับของ Toyota ก็ยังเป็นฟังก์ชันในแบบเดิมๆอยู่นะในเรื่องของซอฟต์แวร์ไล่มาตั้งแต่รุ่นล่างนะอย่าง Toyota Altis อะไรทุกอย่างก็มาแบบนี้หมดแล้วนะครับมา Toyota Revo เป็นกระบะก็ยกยวงของ Toyota รถยนต์นั่งเข้ามาเหมือนกัน หน้าจอนะครับมีจอแบบ TFT ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะดี เป็นหน้าจอที่เรียกว่าอนาล็อกกึ่งดิจิตอลมาตรวัดความเร็วมาตรวัดรอบเครื่องยนต์เป็นอนาล็อกแต่จอแสดงผลต่างๆของรถเป็นดิจิตอลให้มาค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้าท่านผู้ชมดูนะค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยกับออปชั่นวิทยุให้มาดีนะ เป็นเครื่องเสียงแบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะว่าใครจะชอบแบบนี้ก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่มันหายไปคือออปชั่นพวกนี้หายไปหมดเลยมี USB ให้มา 1 ช่อง มี Power Outlet ให้มา 1 ช่องเท่านั้น นะครับอย่างอื่นไม่มีแล้วใจร้ายไปปะวะนะแต่แอร์เป็นแบบดิจิตอลโซนเดียวนะครับไม่มีแยกอิสระซ้ายขวาซึ่งรถในกลุ่มนี้ไม่มีอยู่แล้วที่เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับในส่วนของปุ่มนี้คือโหมดในการขับขี่นะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเกียร์ manual แต่โหมดในการขับนะครับมีทั้ง Eco Mode และ Power Mode เดี๋ยวไปลองกันนะครับว่าเกียร์ manual Eco Mode เป็นอย่างไร Power Mode เป็นอย่างไร ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับกระจกเป็นกระจกแบบออโต้ทั้ง 2 บานนะแต่ตอนนี้ติดฟิล์ม Hikool เขาอยู่นะเป็นแบบ เซรามิก Black Edition ท่านผู้ชมจะเห็นว่ากรองแสงใช้ได้เลยนะแต่เดี๋ยวเราไปลองประสิทธิภาพของเขาดูว่ากรองแสงอย่างเดียวกรองความร้อนหรือเปล่าและกรองแสงในแบบที่มันรบกวนทัศนวิสัยในการขับหรือเปล่าครับเดี๋ยวรู้กันครับ สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสง Hikool ออกรถใหม่มั่นใจฟิล์ม Hikool และนี่นะครับเราก็ มาลองทั้ง รถทั้งเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ฟิล์มกรองแสงนะ ซึ่งผมโอเคนะกับการลองรถพร้อมฟิล์มกรองแสงนะครับท่านผู้ชมเพราะในวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่า เวลาเรามาลองรถเนี่ย เราไม่ค่อยได้ลองฟิล์มตัวจริงไปด้วยหรอกแต่ว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ยเราต้องไปเลือกฟิล์มกันที่หลังใช่ไหมว่าเราจะฟิล์มอย่างนู้นอย่างนี้นะครับชอบสีไหนแบบไหนแต่ไอชอบสีชอบสันเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วครับแต่ ประสิทธิภาพของฟิล์มเนี่ยเราไม่ได้ลองจริงๆนะครับเราเห็นแต่จากในกระดาษเห็นจากในโบรชัวร์เห็นจากที่เซลล์ออกมาให้ดูแต่เราไม่รู้หรอกว่า สีที่เราเห็นนะครับมุมมองสายตาจริงๆที่เราได้สัมผัสเนี่ยเป็นอย่างไรและที่สำคัญคือเขากรองแสงได้จริงอย่างที่เขาคุยหรือเปล่า นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ในส่วนของ Hikool เองนะครับก็จับมือกับ dealer รถยนต์หลายเจ้าเลยนะครับคุณสามารถที่จะมาลองขับรถด้วยคุณสามารถที่จะมาลองฟิล์มกรองแสงได้ด้วยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่าเจ้าตัวฟิล์มกรองแสงนี่ก็คือ Ceramic Black Edition คือตัวทึบที่สุดของเขาแหละแต่เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ มันทึบไหมอ่ะ ข้างนอกก็ทึบปึ๊ดเลยนะ ข้างนอกนี่ดำปีเลยนะ แต่ข้างในนี่สว่างตาดีอ่ะ มันกระจ่างตาดีครับ ผมใช้คำว่ากระจ่างตาดีนี่ไม่รู้เลยนะว่าแดดข้างนอกเนี่ยเปรี้ยงแค่ไหน แต่ดูจากเงาดูจากแสงความคมของเงาเนี่ย แรงมากครับ แต่พอเข้ามาข้างในแล้วเฮ้ยมันโอเคนะ ความร้อนที่ส่งผ่านเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจับที่กระจกเนี่ยความร้อนที่ส่งผ่านมาน้อยมากๆ อย่างบานหน้านี่เขาติด CB20 บานข้าง CB10 นะครับ นี่คือความเข้มที่ต่างกัน ความเข้มของฟิล์มนะครับ แต่ เฮ้ยมัน กรองแสงลงมา กรองความร้อนดีกว่า ต้องใช้คำว่าเฮ้ยมันไม่ร้อนอ่ะ มันกรองความร้อนออกมาดีว่ะ อันเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าลูกค้าสามารถมาสัมผัสได้จริงแหละ ไม่ต้องเป็นผมหรอกครับ ลูกค้าทั่วไปท่านผู้ชมอยากทราบมาลองเอาเลยนะครับ มาลองขับเลยว่า รถที่คุณชอบเป็นอย่างไร และฟิล์มที่คุณเลือกมันใช่อย่างที่คุณชอบหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าเรื่องฟิล์มเนี่ยมันเรื่องใหญ่นะท่านผู้ชม เพราะบางทีเนี่ยเราเห็นจากกระดาษ เราเห็นจากการอังแสงอังมืออะไรเงี้ย มันไม่รู้หรอกเนี่ยต้องมาเห็นทัศนวิสัยจริงๆว่า เวลาเข้ากับรถแล้วเนี่ย มันสว่างพอไหมอย่างที่คุณชอบหรือเปล่า มันใช่อย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่า อย่างเนี้ยบานหน้าเนี่ยเห็นไหมบานหน้าจะสว่างกว่าบานข้าง นะครับ อันเนี้ยพอเพียงไหมเฮ้ยคุณมาดูด้วยตัวคุณเองเลยดีกว่าเนี่ยผมมาเมื่อกี้ต้องใส่ฟิล์มต้องใส่แว่นกันแดดขับ ตอนนี้ไม่ต้องใส่ละเพราะมันค่อนข้างที่จะลงตัวเลย นะครับ เนี่ย มันใช้ได้เลยเนี่ยนี่แสงจ้ามากนะข้างนอก นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูกันว่าจ้าขนาดไหน นะ นี่เลี้ยวไปไหนไม่รู้อ่ะกูเลี้ยวไปก่อนแล้วกัน ช่องแมบ เนี่ยดูนะดูกระจ่างเนี่ยผมให้ดูไปกว้างๆเลยเนี่ยมันกระจ่างตามากๆนะครับ กระจ่างตาไม่หรอกมันกรองความร้อนด้วย <laughs> ชอบ Hikool เขาบอกเซรามิกของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติในเรื่องของการผ่านของสัญญาณที่เป็นพวกดิจิตอลด้วยนะครับ การผ่านสัญญาณดิจิตอลทำได้ดีด้วยนะครับคุณจะเล่นมือถือคุณจะเล่นอะไรเนี่ยสัญญาณมันไม่รบกวนและที่สำคัญคือ เจ้าตัวติดติด เจ้าตัวติดติดของทางด่วนนี่แหละ นะครับบัตรทางด่วนอัตโนมัตินี่แหละผ่านได้สบายๆอันนี้ผมลองมาแล้วด้วยนะผมก็เลยกล้าพูดและ ที่ผ่านมาไม่ได้ง่ายๆคือความร้อน ดีว่ะ นี่ เดี๋ยวนะ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับลองดูนะครับว่าถ้าอยากจะลองทั้งรถ ลองทั้งฟิล์มเพราะยังไงเนี่ยท่านผู้ชมต้องลองฟิล์มแน่นอนนะครับซื้อไปต้องติดฟิล์มแน่นอนก็มาลองให้ตัวคุณเอง รับทราบและเห็นจริงๆเลยดีกว่าว่าฟิล์มที่คุณเลือกเนี่ยใช้งานจริงเป็นอย่างไร นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนโหมดการขับนะอุ้ย เฮ้ยกระชากเลยว่ะ โอ้กระชากเลยครับท่านผู้ชมนี่ผมเปลี่ยนโหมดการขับมาเป็น power mode นะ โอ้ feeling เปลี่ยนเลยครับ feeling เปลี่ยนเลยเมื่อกี้นุ่มนวลเปลี่ยนแต่ละเกียร์นุ่มนวลดู soft ๆนะเพราะผมอยู่ในโหมด Eco นะครับนี่พอเป็น power นี่ อึกอักอึกอักเลยเนี่ยนะครับแรงบิดเปลี่ยนแน่นอน นะเฮ้ยโอเคอะเว้ย เกียร์ manual มีโหมด Eco กับ Power ด้วย นี่ครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับเป็นกล้องมองตัวเดียวของรถรุ่นนี้นะ ถ้ารุ่น ไม่มีกล้องรอบคันนะครับเป็นแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวก็โอเค ยังดียังดีนะครับ ที่ให้มาก็ยัง ถือว่าดีโอ้ โห โหมด power เดี๋ยวไปลอง0 ถึง 100กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่ง0 ถึง 100นะครับในโหมด power นะ5 4 3 2 1 0ไป40 60 80 90 100นี่ผมยังเลี้ยงอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้แบบ กดให้ขาดนะยังเลี้ยงอยู่ก็ถือว่า แรงดีใช้ได้เลยนะครับ ในส่วนของโหมด power นะเดี๋ยวเรามา ดูในโหมด เดี๋ยวลองดูในโหมดของ Eco หน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองอัตราเร่ง0 ถึง 100นะโหมด Eco นะ5 4 3 2 1ไป โอ้โหเกียร์ทุกเกียร์60 70 80 90 100มันนุ่มนวลกว่ามันลื่นกว่านะครับคือมันนุ่มนวลกว่าแต่ว่าความแรงก็ต้องยอมรับว่า โหมด power แรงกว่ากระชากกว่านะครับ แต่ถ้าผมส่วนตัวผมนะ โหมด Eco พอแล้ว พอเหลือ โอ้โหมด power นี่หนักเลย หนักๆเลยเนี่ย นะครับแล้วถ้าใช้งานจริงในถนนแบบนี้ผมว่าถ้าเป็น power มันกระชากไป นี่นะครับก็คือการลองนะในเรื่องของอัตราเร่งจริงๆจังๆนะครับกับเจ้า Toyota Revo นะเครื่อง 2.4 ลิตรดีเซลเทอร์โบนะ เกียร์ manual เพราะคราวที่แล้วเนี่ย ไม่ได้เล่นกับมันหนักๆเลยนะครับเป็นลองขับเล็กๆน้อยๆแต่ครั้งนี้ ผมอยากลองด้วยว่าเฮ้ย แรงม้าเขา150เองแต่แรงบิดอ่ะเขา400นะคือแรงม้าน้อยแต่แรงบิดเยอะก็เลยอยากมาลองกันอีกครั้งพิสูจน์กันอีกครั้งว่า เป็นอย่างไรแรงม้าน้อยๆแรงบิดเยอะๆเนี่ยการใช้งานมันดีไหม หรือว่าต้องแรงม้าเยอะๆแต่ปรากฏว่าในการลองขับนะ ผมมองว่าเฮ้ยแรงบิดมัน โอเคอ่ะมันทำให้การขับเนี่ยไม่อึดอัดอ่ะนะมันก็ สนุกเลยอ่ะต้องบอกว่าขับได้จี๊ดจ๊าดใจมากครับ ได้ชอบอ่ะนะ โหไม่แพ้ ม้าน้อยนี่ไม่แพ้แน่นอนนะครับ โอ้อันนี้ขับดีจริงเว้ย ยอมรับดีจริงและ ที่ชอบอีกอย่างคือได้มาลองฟิล์มด้วยท่านผู้ชมเพราะผมก็เคยทำรีวิวเคยพาท่านผู้ชมไปแนะนำเจ้า Hikool นะตัว Black Edition แล้วนะครับตัว Ceramic Black Edition นะครับในห้องทดลองนะที่มีฟิล์มมีการทดลองให้ดูแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้มานั่งจริงๆเนี่ยแดดเข้าหน้าผมเต็มๆเลย นะครับแต่ผมไม่ร้อนนะ เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้แสบตาด้วยเนี่ยเข้าหน้าเต็มๆสามารถที่จะอยู่แบบปกติแอร์ปกติด้วยไม่ได้เร่งแอร์ขึ้นมา ไม่ได้เร่งความเย็นของแอร์หรือว่าพัดลมของแอร์เพิ่มขึ้น นะครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอยากบอกท่านผู้ชมว่าเอ้ย มันเป็นการลองที่ควบคู่กันไปและเป็นสิ่งจำเป็นที่ลูกค้าควรจะได้รับไม่ว่าจะเป็นฟิล์ม Hikool หรือฟิล์มอื่นๆ คุณต้องลองฟิล์มด้วยอย่าลองแต่ รถอย่างเดียวนะครับคุณจะลองฟิล์มตัวไหนที่คุณชอบคุณลองไปเลยแต่วันนี้ Hikool เขามีให้ลอง นะครับกับ dealer ที่เขาจับมือกันอย่างวันนี้ผมมาที่ Toyota Friendship นั่นหมายความว่า Toyota Friendship ที่ถนนลำลูกกาเนี่ยมีฟิล์มให้คุณลอง นะครับเป็นฟิล์ม Hikool นะก็คือตัวนี้คือตัว Ceramic Black Edition กับตัว Bravo นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะตัวนั้นเนี่ยไม่ทึบเท่านี้นะครับตัวนี้ทึบแต่มันเป็นทึบข้างนอกว่ะท่านผู้ชมข้างในไม่ทึบนะ เฮ้ยชอบว่ะ นะอันนี้คือชอบฟิล์มด้วยนะเพราะเนี่ยผมพิสูจน์ละ แดดเข้ามาหน้าผมเต็มๆเลยเนี่ยมันไม่ร้อนก็อุ่นๆธรรมดา เนี่ยครับคุณลองไม่จำเป็นต้อง Hikool นะครับคุณลองแบรนด์อื่นก็ได้ยี่ห้ออื่นก็ได้ นะเอาที่คุณชอบแล้วคุณจะได้รู้จริงๆว่า ฟิล์มกรองแสงตัวนั้นน่ะที่คุณคิดว่าคุณชอบที่คุณคิดว่าดีเนี่ยเมื่อใช้งานจริงอ่ะดีหรือเปล่า ที่คุณได้แถมจาก dealer ที่คุณได้แถมจากค่ายรถอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องลองครับ ไม่งั้นมันหลายตังค์นะคุณผู้ชมซื้อไปแล้วได้รถใหม่ไปแล้ว ฟิล์มที่ติดไปอ้าว สีไม่ใช่อย่างที่ชอบไม่ได้กันร้อนเหมือนอย่างที่เราคาดนะครับก็ยิ่งหงุดหงิดไปใหญ่ต้องไปเสียตังค์อีกรอบคันไม่น้อยนะไม่ได้ถูกนะฟิล์มกรองแสงรอบคันดีๆนะครับไม่ถูกแต่เนี่ยมาลองเลยนะครับว่าเขาแถมแบบไหนมาให้คุณลองดู แต่ไอตัวเซรามิกแต่ตัว Hikool Ceramic Black Edition เนี่ย เฮ้ยโอเคอ่ะนี่แดดจ้าๆแบบนี้ มันข้างนอกทึบปืดแต่ข้างในดูดิ สว่างตาดีจังนะครับ คุณไม่ต้องใส่แว่นกันแดดด้วย แล้วมันไม่ได้มืดแบบทึมด้วยนะ มันกระจ่างตา ผมต้องใช้คำว่ามันกระจ่างตาดีมากเลย โอเคเลยครับ ผ่านกับตัว Ceramic Black Edition เลยครับนี่ ลองทั้งรถ ลองทั้งฟิล์มมาครับท่านผู้ชมครับ และเราไม่ได้ลองกันแบบความรู้สึกผมล้วนๆนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปลองวัดตัวเลขกันเลยดีกว่าว่า ข้างนอกเนี่ยความร้อนเท่าไหร่ และเมื่อผ่านฟิล์มกรองแสงตัวนี้เนี่ยความร้อนเป็นเท่าไหร่ ไม่ได้เอาที่ความรู้สึกผมอย่างเดียว เอาตัวเลขที่เป็นวิทยาศาสตร์มาลองด้วยครับ ของอย่างนี้คุณผู้ชมต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด ได้สิ่งที่คุณผู้ชมคุ้มค่าที่สุดครับ ถึงจะคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่าย และเราก็กลับมาถึงโชว์รูมของ Toyota Friendship แล้วนะครับ และหนึ่งภารกิจที่ผมค้างท่านผู้ชมอยู่ก็คือในเรื่องของการพิสูจน์ฟิล์ม เซรามิก Black Edition นี้นะครับของ Hikool นะว่าเป็นอย่างไรนี่ครับ สิ่งที่ผมจะนำมาทดสอบนะครับ คือตัวนี้ครับเป็นตัววัดความร้อนนะ ตอนนี้เราเอาสู้กับแดดนะ ดูตัวเลขที่ขึ้นนะครับ นี่ และนี่คือค่าความร้อนที่อยู่ภายนอกรถนะ เนี่ยผมตากแดดอยู่แล้วผมก็ร้อนนะ แต่เดี๋ยวเราไปลองวัดว่าผ่านกระจกผ่านฟิล์มตัวนี้เป็นอย่างไรนะ เปิดการโชว์กันนะครับ และลองวัดดูนี่ ดูค่าครับ ตัวเลขตกลงมาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่กระจกผ่านอยู่นะ แดดส่องผ่านอยู่นะ จากความร้อนนี้นะครับมาไหม นะนี่แสดงให้เห็นจริงแล้วเมื่อกี้ผมก็นั่งมาจริงๆมันไม่ได้ร้อนมากมายจริงๆแต่มีความอุ่นๆออกมาไหมมีแน่นอนครับมันไม่ได้กรองความร้อน 100% หรอกแต่กรองไปกี่เท่าท่านผู้ชมดูได้เลยนะครับนี่คือการใช้งานจริงๆนะของเจ้า Ceramic Black นะครับนี่ Hikool ตัวนี้ผมว่าใช้ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับว่าการลองขับครั้งนี้เป็นอย่างไรการลองฟิล์มกรองแสงตัวนี้เป็นอย่างไรครับ และเรียบร้อยแล้วนะครับกับการลองขับเจ้า Toyota Revo Rocco ตัว Prerunner เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเทอร์โบในเกียร์ manual นะครับต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ประทับใจใน 2 เรื่องด้วยกันเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลเทอร์โบตัวนี้นะถึงแม้แรงม้าจะน้อยกว่าเขาในตลาดนะ150 แรงม้าแต่แรงบิดเขาสูงสุดนะที่ 400 นิวตันเมตรถือว่าทำงานได้ดีมากๆกระชากทุกเกียร์มันมากๆถ้าคุณชอบความแรงถ้าคุณชอบความสนุกสนานเมื่อกี้นะครับผมบอกแล้วนะครับว่าโหมด Eco มีให้คุณเลือกโหมด Power มีให้คุณเลือกในเกียร์ manual โหมด Eco นี่ครับแรงไหมแรงแต่นุ่มนวลถ้าคุณกดโหมด Power เมื่อไหร่กระชากทุกเกียร์ ผมรอให้คุณได้เห็นแล้วนะครับว่า0ถึง100 ในโหมด Eco เป็นอย่างไร0ถึง100 ในโหมด Power เป็นอย่างไร ยอมรับเลยครับว่าตัวแรงม้าที่น้อยกว่าคู่แข่ง แต่แรงบิดที่มากกว่าคู่แข่งเนี่ยทำให้เจ้า Revo ตัวนี้เนี่ยเด่นขึ้นมา และสามารถแข่งกับคู่แข่งได้สบายๆในตลาดรถกระบะเกียร์แมนนวลเลยขับสนุกจริงครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริง เพราะอัตราเร่งมาตั้งแต่เกียร์ 1 ยันเกียร์ 6 และอีกหนึ่งสิ่งที่พิสูจน์นะครับ ก็คือในเรื่องของฟิล์มกรองแสง เราได้ไปลองตัวจริง ๆ นะครับ ของฟิล์มกรองแสง Hikool นะ ที่เป็นรุ่นเซรามิก Black Edition นั่นเองนะครับ ถือว่าข้างนอกแบบนี้ทึบมากๆนะครับ แต่ข้างในเราดูกันแล้วนะครับ ว่าเขากระจ่างตาแค่ไหน มันไม่ได้ทึบเหมือนอย่างที่เราเห็นด้านนอก ด้านในทัศนวิสัยใช้ได้ทีเดียวนะครับท่านผู้ชมพิสูจน์ได้ด้วยตาของท่านผู้ชมเอง และในเรื่องของการกรองความร้อน ตรงนี้เนี่ยในจุดนี้เนี่ยผมมองว่าในเรื่องของฟิล์มกรองแสง และในเรื่องของรถเนี่ยมันเป็นของคู่กัน คุณมาลองรถคุณก็ต้องมาลองฟิล์มกรองแสงด้วย เพราะทั้งสองอย่างเนี้ยคุณต้องออกไปพร้อมๆกัน คุณได้รถใหม่ พร้อมกับฟิล์มกรองแสง และคุณต้องเลือกฟิล์มกรองแสงที่คุณได้ลองจริง ๆ นะครับ อย่างที่ Toyota Friendship นะครับ มีฟิล์มกรองแสง Hikool ให้คุณเลือกอย่างตัวที่ผมไปลอง ก็คือในตัว Ceramic Black Edition ตัวนี้ คุณได้ลองจริง ๆ ว่าคุณชอบหรือเปล่า ในโฆษณาในโบรชัวร์อาจจะเป็นแบบหนึ่งแต่คุณต้องมาสัมผัสตัวจริงเขา กระจ่างตาอย่างที่เราบอกหรือเปล่า กรองความร้อนอย่างที่บอกหรือเปล่า มาลองด้วยตัวคุณเองนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเขามีแคมเปญอยู่แล้วว่าเป็น Test Connect Together ระหว่าง Toyota และ Hikool ถ้าคุณมาลองนะครับ เพียงลองนะ กับฟิล์ม Hikool และรถ Toyota นะครับ สแกน QR Code คุณก็จะได้รับกระบอกน้ำฟรีส่งตรงไปที่บ้านเลย และถ้าคุณซื้อรถ Toyota พร้อมกับฟิล์ม Hikool คุณได้กระเป๋าเดินทางไปด้วยนะครับ แต่นั่นคือสิทธิ์ของคุณที่จะเลือกนะครับ ว่าจะเลือกฟิล์ม Hikool หรือเปล่าหรือจะเป็นฟิล์มอื่นอันนั้นสุดแล้วแต่แต่ที่แน่ ๆ คุณได้ลองจริง ๆ สิ่งที่ผมชอบคือคุณได้ลองทั้งรถ คุณได้ลองทั้งฟิล์มนะครับ แล้วฟิล์มตัวนี้ผมบอกไปผมอธิบายไปต้องมาลองเองครับ แล้วคุณจะรู้ว่ากระจ่างตาหรือเปล่า คุณจะรู้ว่ากรองความร้อนกรองแสงได้อย่างที่ผมบอกหรือเปล่าที่ Toyota Friendship ที่ถนนลำลูกกานี่ครับ มีให้คุณลองทั้งรถ มีให้คุณลองทั้งฟิล์มกรองแสง Hikool ครับ แล้ววันนี้ครับ autolifethailand.tv และผมนิธิทั่วปฐมนะครับ ก็ขอลาไปกับเจ้า Toyota Revo Rocco ในเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรดีเซลเทอร์โบที่แรงมาไม่ได้มากแต่แรงบิดดีเหลือเกินและขับดีมากๆ และฟิล์มกรองแสง Hikool ที่บอกได้เลยครับ กระจ่างตาและกรองแสงกรองความร้อนได้ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมครับ ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ